นี่ครับ คันนี้นะครับ แต่งกลับกันนะครับ นี่จอกเลสนะครับคันนั้น นี่คันนี้ใส่จอกนิดเดียวนะครับ คันนี้สิบล้อบันเทิงทั้งสองคันครับ คันนู้นสิบล้อบันเทิงตลอดชีวิต นี่สิบล้อบันเทิงครับ นี่ครับ มัน
ชี้เลย ชี้เลย ชี้เลย
มันติดไอ้นี่ครับ ท่อนะครับ อันนี้ก็ดูท่อนะครับ ท่อนะครับ มีแกสามแก ไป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  นี่นะครับ จอกของคันนี้นะครับ จอกนะครับ นี่ครับ จอกของคันนี้ ท่อนะครับ คันนี้มีสามท่อนะครับ คันนี้สองท่อนะครับ คันนี้มากกว่าสุดนะครับ คันนี้ 100 แรงม้านะครับ คันนี้อีซูนี่ คันนี้อีซู อีซู 100 แรงม้า ขอบคุณครับ นะครับ คันนี้นะครับ นี่ครับ คันนี้หกล้อนะครับ นี่แต่งลายนะครับ นี่เสือนะครับ เสือ
ขอบคุณครับ